สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับออยเน็ตอาสากับรายการเคล็ดลับออนไลน์ รายการที่จะมาแนะนำความรู้หรือเก็บความรู้ในโลกออนไลน์ให้กับทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะออยก็จะมาพูดถึงแนวทางในการดูแลสุขภาพจิตในช่วงโควิด -19 ค่ะ เนื่องจากเกิดการระบาดของโรคโควิด -19 เราก็จะได้รับข้อมูลจากหลายๆภาคส่วนที่อัปเดตกันเป็นรายวัน จนเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ในระดับไหนกันแน่ จากข้อมูลทั้งในและต่างประเทศ พูดถึงความน่ากลัวของโรคไวรัสชนิดนี้ และการแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็ว ย่อมส่งผลให้ทุกคนเกิดความเครียดและความวิตกกังวล รวมถึงคนที่กำลังทำ Social Distancing เช่นกัน เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ เราก็ต้องดูแลทั้งสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิตใจไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับเคล็ดลับออนไลน์ในวันนี้ ออยก็จะพาทุกท่านไปรู้จักกับวิธีดูแลใจสู้โควิดด้วย 5 ต่อและ 5 รอ ไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาเริ่มกันที่ 5 รอ ดูแลใจสู้โควิด
รู้อารมณ์ รับสื่ออย่างมีสติ รักษาสุขภาพ รีบปรึกษา และระมัดระวัง
รู้อารมณ์ นักจิตวิทยาเห็นพ้องกันว่า เมื่อเราตกอยู่ในสภาวะยากลำบากอย่างต่อเนื่อง เราจะต้องแบ่งปัญหาออกเป็นสองส่วน ส่วนที่จัดการได้กับส่วนที่เราไม่สามารถทำอะไรได้ ถึงแม้ในเวลานี้มีหลากหลายสิ่งจัดอยู่ในส่วนที่สอง แต่ก็ไม่เป็นไร
สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เรารับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้คือ
มองหากิจกรรมที่เราสนใจ หาวิธีผ่อนคลายความเครียด เช่น ดูหนังฟังเพลง ฝึกสมาธิ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ดื่มสุรา และเสพสารเสพติด
รับสื่ออย่างมีสติ ติดตามข่าวสารเท่าที่จำเป็น อาจเช็คข่าวสารสักวันละ 1-2 ครั้งพอ เนื่องจากการติดตามข่าวสารมากเกินไปจะทำให้เราวิตกกังวล และเลือกรับข่าวสารจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ ลดการเสพ social มีเดียและระมัดระวังข่าวปลอม
รักษาสุขภาพ ดูแลร่างกายให้แข็งแรง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย และป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัด
รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เน้นผักและผลไม้ ถ้าทานอาหารจากเนื้อสัตว์แนะนำให้ปรุงสุกให้เรียบร้อย รับประทานน้ำดื่มสะอาดให้มาก ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หรือไม่ก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือ รีบปรึกษา หากกังวลใจหรือวิตกกังวล โทรสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และระมัดระวัง ไม่แสดงท่าทีรังเกียจ ไม่ตอกย้ำ ไม่ล้อเลียนคนที่เสี่ยงหรือป่วยโควิด -19 เพราะการแสดงท่าทีรังเกียจจะทำให้บรรยากาศในสังคมยิ่งเป็นทุกข์ หมดกำลังใจ และสุดท้ายก็จะสะท้อนกลับมาที่จิตใจของเราเอง
และอันดับต่อมา 5 ต่อ กักตัวอย่างไรไม่ให้เครียด
ติดต่อ ติดตาม ต่อต้าน เติมเต็ม และต้องชมค่ะ ติดต่อคนที่เรารัก ผ่านมือถือหรือโซเชียลมีเดีย จะช่วยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวและมีกำลังใจมากขึ้น เนื่องจากการแยกตัวโดดเดี่ยวอาจจะทำให้เกิดความเครียดและความวิตกกังวล ติดตามข่าวสาร ติดตามข่าวสารอย่างมีสติไม่หมกมุ่นเกินไป ถ้ารู้สึกเครียดให้หยุดติดตามและหากิจกรรมอื่นๆทำบ้าง ต่อต้าน ต่อต้านความเครียดด้วยกิจกรรมที่เราชอบ เช่น การออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อน ดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือ เป็นต้น เติมเต็มความรู้ หาข้อมูลในการดูแลจิตใจของตนเอง ถ้ารู้สึกเครียด วิตกกังวล ให้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือโทรสายด่วนสุขภาพจิต 1323 และต้องชม ต้องชมตนเองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ยอมกักตัวเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด-19
นอกเหนือจากนี้นะคะ ออยก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับวิธีการฝึกปรับทัศนคติตามหลักการ CBT กันค่ะ
การฝึกปรับทัศนคติอย่าตระหนกอย่ากังวลตามหลักการ CBT CBT ย่อมาจาก Cognitive Behavioral Therapy เป็นจิตบำบัดชนิดหนึ่งที่มีเป้าหมายเพื่อจัดการกับอารมณ์ในทางลบของมนุษย์ เช่น เศร้า กังวล โกรธ ด้วยการปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรม การบำบัดมีลักษณะเน้นที่ปัจจุบันเจาะจงปัญหาที่ชัดเจน CBT มีประสิทธิภาพในการบำบัดรักษาโรคจิตเวชมากมาย เช่น โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล เป็นต้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้จัดการกับปัญหาสุขภาพจิตหลายอย่าง ที่อาจไม่ถึงระดับเป็นโรคก็ได้ เช่น ปัญหาการควบคุมอารมณ์โกรธ ปัญหาความสัมพันธ์ เป็นต้น วันนี้เราก็จะมาใช้หลักการ CBT ในการฝึกปรับทัศนคติ เพื่อลดความกังวลในสถานการณ์การระบาดของโควิด-19 กันค่ะ อันดับแรก ทุกครั้งที่มีความรู้สึกแย่ๆเกิดขึ้นต้องรู้สึกตัว ให้รู้ว่าวันนี้รู้สึกไม่ดี จิตใจหดหู่กังวล หรือรู้สึกโกรธไม่พอใจ บางครั้งสามารถรับรู้ได้โดยอาการของร่างกายที่ปกติ ใจสั่น ปวดหัว นอนไม่หลับ รู้สึกเหนื่อยล้าไม่มีเรี่ยวแรง บางคนหงุดหงิดตลอดเวลา ลองใช้เวลาสักวันละ 5 นาที สำรวจทบทวนความคิดความรู้สึก หรือการตอบสนองของร่างกาย หรือถ้าไม่แน่ใจลองถามคนรอบข้างและคนใกล้ชิดได้ค่ะ เมื่อรับรู้ถึงความรู้สึกลบไม่ต้องพยายามปรับให้เป็นบวก หลักสำคัญคือการอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง อยู่แบบกลางๆ มีทั้งลบและมีทั้งบวก แต่ละวันข่าวร้ายก็มี ข่าวดีก็มีมากเหมือนกัน เป็นต้น เมื่อรู้สึกแล้วก็แค่รับรู้ว่ามันเป็นความรู้สึก ไม่ต้องไปหงุดหงิดซ้ำซ้อน ผิดหวังในตัวเองว่าทำไมต้องเครียดขนาดนี้ ทำไม่ดีขึ้นสักที การกดดันตัวเองเรียกว่า worry about worry คือเกิดความรู้สึกไม่ดีขึ้นโดยธรรมชาติ แล้วยังไปรู้สึกชอบใจหรือไม่ชอบใจกับความคิดหรือความรู้สึกนั้นๆ ทำให้เสียพลังงานถึง2ต่อ ต่อมายอมรับความผิด ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก บางบริษัทปิดตัวลง ปรับพนักงานออก ความรู้สึกผิดอาจทำให้หลายคนรู้สึกกัดกร่อน ตำหนิตัวเองว่าบริหารล้มเหลว เราไม่เก่ง เราไม่ดี หรือตำหนิตนเองที่ไม่สามารถปกป้องลูกๆให้ปลอดภัย ไม่มีเวลาไปดูแลพ่อแม่ที่ถือเป็นกลุ่มเสี่ยง หลายคนพยายามอย่างที่สุดที่จะทำหน้าที่ทุกอย่างดำเนินไปอย่างดีที่สุด แต่สุดท้ายก็ยังไม่ดีพอ แม้แต่หมอพยาบาลอาจดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มกำลัง ขณะเดียวกันก็รู้สึกแย่ที่ไม่มีเวลาให้กับลูก ไม่ได้มีโอกาสไปดูแลคุณพ่อกับคุณแม่ ซึ่งอาจจะเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ ในที่สุดผู้ป่วยที่ดูแลก็ยังอาการแย่ลง เราต้องยอมรับว่าแม้เราพยายามอย่างเต็มที่ ก็ยังอาจเกิดข้อผิดพลาด สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ไม่ใช่ความผิดของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่เวลาที่จะมาตำหนิตัวเอง หรือสำรวจว่าใครบกพร่อง ณ เวลานี้ทุกคนต้องการกำลังใจ แม้ผลลัพธ์จะออกมาอย่างไร เราจะไม่เสียดาย เพราะเราตระหนักว่าในสถานการณ์ที่ข้อจำกัดต่างๆมีมากมาย เราได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ต่อมา mindfulness ช้าลงช่วยให้เร็วขึ้น เหตุการณ์นี้ยังคงดำเนินต่อไปอีกสักระยะใหญ่ คล้ายการวิ่งมาราธอน ดังนั้นการที่เราพยายามเร่งสปีดเพื่อให้จบไวๆ อยากเห็นผลเร็วๆ ผลสุดท้ายอาจสะดุดล้มไปไม่ถึงเส้นชัย เมื่อรู้ว่าต้องรับมือกับความเครียดระยะยาว เราต้องผ่อนแรงวิ่งแค่วิ่งเหยาะๆพอ ประคับประคองไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตให้ช้าลงสักนิด ขณะนั่งจิบกาแฟยามเช้าก็สูดดมกลิ่นกาแฟหอมๆ รับรู้สัมผัสอุ่นๆ นุ่มนวลละเอียด สัก 5 วินาที 10 วินาที ขณะทานข้าวไม่ต้องเปิดดูข่าว ไม่ต้องคุยกันเรื่องโควิด-19 ลองใช้เวลาสั้นๆ รับรู้รสชาติ ขณะอาบน้ำลองสังเกตอุณหภูมิร้อนๆ อุ่นๆของน้ำ รับรู้กลิ่นหอมของแชมพูหรือครีมอาบน้ำ พักความคิดสัก 10 วินาทีแล้วค่อยๆ นวดเบาๆที่ศีรษะ ลองฝึกที่จะจดจ่ออยู่กับวินาทีที่เป็นปัจจุบัน นั่นคือช่วงเวลาที่ mind หรือว่าความคิดได้รับการบำบัด หยุดทั้งความคิดลบและบวก ทั้งความรู้สึกดี ความรู้สึกแย่ก็จะไม่เกิด มีแค่ร้อนๆ เย็นๆ เสียงน้ำ เสียงสบู่ เทคนิคนี้เรียกว่า mindfulness ฝึกให้ได้วันละนิดเมื่อนึกได้ เมื่อความคิดได้พักเติมพลังเป็นระยะ ก็จะมีเรี่ยวแรงออกไปสู้รบกับสถานการณ์ยากๆได้ใหม่ เสมือนเป็นการเก็บกวาดขยะความคิด ความรู้สึกออกเป็นพักๆ จะได้มีที่ไว้ให้รองรับความคิดแย่ๆ ความรู้สึกลบใหม่ๆที่จะกลับมาในทุกๆวัน และสุดท้าย sharing is caring คงความสัมพันธ์ไว้ให้มั่น แม้ห่างกายตามนโยบาย social distancing แต่ไม่จำเป็นต้องห่างกัน สามารถโทรคุยกันหรือจะวิดีโอคอลให้เห็นหน้ากันบ้าง พยายามอย่าคุยกันเรื่องโควิด -19 แม้แต่ช่วงที่ไปซื้อของเราอาจทักทายคนขาย ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันบ้าง ต่างคนต่างใส่แมสและเว้นระยะห่างกัน การที่เราต่างคนต่างมีความทุกข์ วิตกกังวล และได้มีพื้นที่ที่จะสามารถระบายออกมาบ้าง และยังได้รับการตอบสนองในลักษณะที่ทำให้เรารับรู้ได้ว่าเขาก็ลำบากเหมือนกัน การแลกเปลี่ยนแบ่งปันหรือ sharing ถือได้ว่าเป็นอาวุธอันสำคัญ การพูดจาตอบโต้กันอย่างเข้าอกเข้าใจและเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ถึงแม้จะไม่รู้จักกัน ก็เป็นการเยียวยา ช่วยให้มีความหวังและเกิดกำลังใจที่จะเดินหน้าร่วมสู้ไปด้วยกัน พลังของการพูด การหัวเราะ การให้กำลังใจ เป็นยาที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนต้องการอย่างมากในตอนนี้
และนี่นะคะก็เป็นวิธีการดูแลใจสู้โควิดด้วย 5 ตอและ 5 รอ และวิธีการฝึกปรับทัศนคติแบบ CBT ค่ะ การดูแลสุขภาพกายไม่พอ ต้องดูแลสุขภาพใจด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราอยู่ในช่วงการกักตัว ก็ไม่ควรละทิ้งการดูแลสุขภาพจิตไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะหากสุขภาพจิตย่ำแย่จากการวิตกกังวลมากเกินไป ก็จะส่งผลเสียให้กับเราและคนรอบข้างค่ะ ยังไงวันนี้ออยก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับรายการเคล็ดลับออนไลน์ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณกรมส่งเสริมสุขภาพจิต ยูนิเซฟ โรงพยาบาลกรุงเทพ โพสต์ทูเดย์ และจุฬา CBT อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสามารถติดตามผลงานของพวกเราเน็ตอาสาได้ที่ Facebook netarsa Online Official เน็ตอาสา by dtac และเน็ตอาสา Social Activity ค่ะ และช่องทาง YouTube netarsa Official